อยู่นี่นี่แบ่งขายยังไงนี่
อันน่ะอ้ายอยากได้เป็นรถหรืออ้ายอยากได้เป็นคู่อ้ายอยากได้เป็นรถหรืออ้ายอยากได้เป็นคือกันเลยนะคือตกเขาเถียงกันหนูเสียงดีหั่นแหละ
สามสิบหก อืม อายดิ ใครวะ อย่าว่านี่เป็นสาวน้ำ ไปใส่ก็เห็นอีกแล้วขอให้อย่าแม่นเด้อ เห็นว่าอยากได้ดินไปปลูกเฮือนอยู่นี่ ดินแถวนี้มันงามดีเว้ย ถามจักบาทบ่วะ ถามจักบาทแล้ว แม่นเลยดีบ่ แม่นบ่ ทั้งหลังไอ้ซี่นี่ทรงนี่นี่ต้องแม่นแล้วนี่นะ ไม่ถามมันก่อน อย่าแม่นเด้อ สาว
โดยมีหยังให้ซอยบ่อ้าย
ว่าแล้วนะทำไมเราแท้ๆ ไปตัวใดก็เห็นน้อง
อ้ายว่าหยังเกาะ
ไอ้ขอถามได้บ่
ถามได้
ถามได้เนาะ
ถามได้
อยู่นี่นี่แบ่งขายยังไงนี่
อันน่ะอ้ายอยากได้เป็นรถหรืออ้ายอยากได้เป็นคู่อ้ายอยากได้เป็นรถหรืออ้ายอยากได้เป็นคู่
โอ้เดี๋ยว
บ่น้องผมอันสิบคูณสาวเขากับแบ่งอ้ายสิบคูณสาวกับแบ่ง
จิบผู้สาวเนาะ
เออสิบคูณสาวอีกแล้วนี่คุณคุณบ่
เออ จื้อๆหน่อยนึงไอ้พวกก็เลื่อนๆ
เนาะเออโดยสิบคูณสาวคือกันอยู่นี่กะสิบคูณสาวร้อยหกสิบล้านอ้ายหรือว่าแมตหนึ่งแปดแสนกีบ
เจ็ดเก้าเก้าได้บ่
เจ็ดเก้าเก้าได้พันกีบหนึ่งเออเจ็ดเก้าเก้าก็ได้จัดไปแล้วนะ
มีมีส่วนลดให้อยู่เพื่อนจ่ายจังไหนจ่ายจังไหนได้
จ่าย
วิธีจ่าย
จ่ายก่อนสิบเปอร์เซ็นต์ผ่อนสองปีบ่มีดอกเบี้ยหรือว่าผ่อนยาวเขาสามปีก็ได้ไอ้คือกันเลยนะคือตกเขาเถียงกันหนูเสียงดีค่ะแหละ
อายเด้เนาะ แล้วก็จือดีเถอะไงนี่ ก็เดี๋ยวว่าลืมสิ
อันเดียวกันเลย
สามสิบหกเดือนสูงสุด
สูงสุดสามสิบหก
สามสิบเจ็ดได้บ่
เมื่อเฮ็ดสัญญาจังหวะกับบ่
งูทันอีกแล้ว อืมแต่ดินงาม
ไปจองก็เกี่ยมมาเลยเด้ ไปจองก็เกี่ยมมาอยู่
เกี่ยมพร้อมกันเนาะ
คันไอซีจองเลยก็ได้
มักเลยไอ้ไอ้มัก
ไอ้มัก
มันงามมันมันใกล้ตัวเมืองมันมีเขื่อนคนบักหลาย
เออเงินคนหลายได้ไอ้มักแต่ไอ้บ่จอง
บ่ใส่ดีแท้ โอ้มีเดินวุ่นอีกเนาะ
มีได้
คักแหละ
เขามาทุกมื้อได้นี่
ทุกมือเลย
ทุกมื้อได้คนวุ่นวันวุ่นวันคนวุ่นวันวุ่นวันได้อยู่นี่นะ หลาย
โอ้ค่อยกระลุงค่อยเข้ามาทางไหนบัดนี้
เด้ทางมานะ
ฮะ
ทางมาทางนี้
โอ้ค่อยหูอยู่ <laughs> มัน
โอ้ไอ้มาทางห้องกัดบ้านเลย
เออแมนแมน
ห้องกัดบ้านเลยเห็นห้องกัดบ้าน
เออ
สีเลี้ยวซ้ายหรือสีแงกซ้าย ก็ได้
คุณคุณ
ประมาณประมาณสามสามสิบแปดนี่ฮอตดินเลยท่านเห็นห้องกัดบ้านนะเรียน
ไอ้มักไอ้มักแต่ขอขึ้นมันกันนะ
ขึ้นอีกแล้ววะ
อืม ขอขึ้นมันกันจักหน่อยนึง
คิดอีกละ
ไอ้มัก
คิดแล้วเนาะโอ้อายนี่ใจตกดีเด้ออายไอ้ดอกแดกนี่เฮ็ดข่อยอีกแล้วไอ้ดอกแดก เอาไอ้กลับมาอย่างนี้ไอ้กลับมาจองว่ะ
บ่ ให้ลืมรถให้ลืมรถ
ให้ลืมรถ
โอ้แบบซิก็ได้ว่ะ
แล้วก็